พรครับ แล้วคุณพรคิดจะมีผัวอีกไหมครับเนี่ย
ค่ะ ก็จริง ๆ อะค่ะ มันก็ไม่ได้อยากมี แต่ว่ามันก็แอบเหงา ๆ บ้างอะค่ะ แต่ว่าก็มอง ๆ หาอยู่แถว ๆ นี้อะค่ะ
อ๋อ คุณพรมองอยู่เหรอ
ใช่ค่ะ
อ๋อ
เออเออไปไปไปบ้านเถอะลูกกลับบ้านเถอะลูกไป
โอ้
ไปกลับบ้านเราลูกไป
สงสัยคุณพรจะพลาดแล้วล่ะครับนะ
ไปไปรีบกลับบ้านเราลูกไป
ค่ะ
คุณคุณครับเดี๋ยวก่อน
ครับ
น้องพรเขากำลังเหงานะ
อ๋อพอดีผมมีครอบครัวแล้วครับ
อ่ะมีครอบครัวแล้วเหรอ
ใช่ใช่
เออแล้วแล้วแล้วคุณพรเล็งเล็งใครไว้ครับเนี่ย ตอนนี้คุณคุณพรเล็งใครไว้ครับ คุณพรเล็งใครอยู่เอ่ยฮะ
อา
เอาไม่แย่งกล้องผมไปทำไม
ก็จริง ๆ แล้วอะ ก็เหงา ๆ เหมือนกันใช่ไหมคะ <chuckles> ทำไมล่ะคะ
เออ ว่าอันนี้แม่น้องพรเหรอครับ
ใช่ค่ะ
แม่แม่แม่ผมไปก่อนนะแม่ดูแลน้องพรดีๆนะ
พี่คะ พี่ พี่ เออ ๆ พี่คะ พี่ รอก่อนค่ะพี่
ฮะฮะ
เออเออเราเราเรารีบเรารีบกลับบ้านครับเรารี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 บ
พี่ ไปด้วยกันมาด้วยกันเหรอคะ?
ใช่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 
มาด้วยกันมาด้วยกันเฮ้ยตัวเอง
เออ โอเค
<laughs> ว่าไง